สวัสดีค่ะ ดิฉันครูนิดจะพาเด็กๆมาเรียนรู้วิชาคณิตศาสตร์สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งกัน ซึ่งวันนี้ครูนิดจะสอนในหัวข้อการนับจำนวน หนึ่งถึงสิบ การบวกและการลบค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราไปนับจำนวนสัตว์ในสวนสัตว์ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ การนับจำนวน หนึ่งถึงสิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เก่งมากค่ะเด็กๆ ไหนเราลองมานับอีกครั้งนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เก่งมากค่ะ งั้นเรามาเข้าสู่หัวข้อต่อไปกันเลยนะคะ การบวก การบวก คือการนำเลขสองจำนวนมารวมกัน แล้วทำให้ผลลัพธ์หรือผลบวกที่มีค่ามากขึ้น เครื่องหมายบวกเขียนแทนด้วยบวกนะคะเด็กๆ ไหนเราลองมาบวกจำนวนสัตว์ไปพร้อมๆกันนะคะ มีพี่สิงโตสามตัว พี่ม้าลายสองตัว รวมกันเป็นเท่าไหร่เอ่ย เราลองมานับพร้อมๆกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า รวมเป็นจำนวนทั้งหมดห้าตัวค่ะ ใครคิดคำตอบนี้ไว้เก่งมากค่ะ มีพี่ฮิปโปหกตัว พี่ยีราฟสามตัว รวมกันเป็นเท่าไหร่เอ่ย ลองนับไปพร้อมๆกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า รวมทั้งหมดเก้าตัว เก่งมากค่ะเด็กๆ มีพี่หมีแพนด้าห้าตัว พี่ลิงเจ็ดตัว รวมกันเป็นเท่าไหร่นะ นับกันไปพร้อมๆกันนะคะเด็กๆ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง รวมเป็นจำนวน สิบสอง ตัว เก่งมากค่ะ ตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ การลบ การลบ คือการนำจำนวนหนึ่งหักออกจากจำนวนหนึ่งแล้วหาจำนวนที่เหลือ หรือเป็นการเปรียบเทียบจำนวนสองจำนวนว่าต่างกันเท่าไร เครื่องหมายลบเขียนแทนด้วยลบนะคะเด็กๆ ไหนเราลองมาลบจำนวนสัตว์ว่าสัตว์ตัวไหนหายไปบ้างเอ่ย มีพี่ช้างหกตัว ลบออกไปสองตัว เหลือเท่าไหร่คะเด็กๆ เรามานับพร้อมๆกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ เหลือสี่ตัว เยี่ยมมากค่ะเด็กๆ มีพี่เพนกวินเก้าตัว ลบออกไปสามตัว เหลือเท่าไหร่เอ่ย ลองนับไปพร้อมๆกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เหลือพี่เพนกวินหกตัวค่ะ เก่งมากนะคะเด็กๆ มีพี่เสือสิบเอ็ดตัว ลบออกสี่ตัว เหลือเท่าไหร่คะเด็กๆ เราลองมานับกันอีกครั้งนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เหลือพี่เสือทั้งหมดเจ็ดตัว เก่งมากค่ะเด็กๆ ตบมือให้ตัวเองหน่อยนะคะ เด็กๆ อย่าลืมนำความรู้ที่ได้นี้ กลับไปทบทวนกันนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคาบเรียนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ